ก็โปรเจกต์เราสองคนเหรอครับคือเนี่ยผมกลับไปเรียนหนังสือไงครับตอนเนี้ย back to school
อ่ะ
ใช่ครับตามนั้นแหละครับผม
หมายถึงก็คือ
ก็คือปอนกลับไปเรียนหนังสือที่มหาลัยครับผมเรื่องโปรเจกต์ปีหน้าก็
อ่า
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจใช่ครับผมยังไงก็รอติดตามมาแล้วกันดีกว่า
ครับผม รอ ติดตาม ก็ไม่
ไม่เป็นไรแล้วก็เสียเงินมาโค้ชยังเสียเลย
เฮ้ยอย่าถามผมเยอะเลยเดี๋ยวผมหลุด
ไม่
spoil เนี่ย
ไม่อยากสร้างความคาดหวังให้คนกันเยอะแต่ก็
ใช่
อ่า
คือปอนเขากลับไปเรียน
ส่วนตัวผมนะผมอยากเล่นอะไรที่มันมีความแบบเบียวๆตลกตลกหน่อยๆคือเอาง่ายๆคือ character ข้างนอกมีความแบบ ดูเท่ๆดูหล่อเกินมนุษย์อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่านิสัย
อืม
ทุกวันนี้ยังหล่อไม่พอเหรอ
แบบ ไม่หมายถึงตัวละคร
อุ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อดี
เนี่ยตัวละครใช่ตัวละครมีความแบบ
แต่ตัวละครเดี๋ยวคนแสดงก็หน้าเหมือนกันนะ
ใช่
ใช่ ก็คือตัวละครหล่อเกินมนุษย์แต่ว่าแบบว่า character จะมีความแบบ ตลกตลกมีความการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงแล้วกันใช่
2024 ของผมเองหมดแล้วครับผมแต่ของปอนยังมี
ยังเหลืออีกเรื่องหนึ่งครับคือเรื่อง Leap Day ที่กำลังถ่ายทำอยู่ใช่ครับใช่แต่ถ้าเกิดเป็นโปรเจกต์คู่ก็คือถ่ายทำเสร็จแล้ว on ไปเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะของคุณวินจะต้องไปถ่ายของช่องวัน
ใช่ครับผมตอนนี้ก็ เริ่มถ่ายกันแล้วครับจริงๆแล้วเมื่อวานก็เพิ่งมาจากกองถ่าย
อ่า
วันนี้กองถ่ายก็ถ่ายกันอยู่
อ่าแล้วเราก็
ใช่แล้วตัวเราอยู่ดี เดี๋ยวแต่ก็ถ่ายทำกันไปได้กันเกือบ10 คิว
อ่า
แล้วครับผมก็ใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าคงไม่ได้ดูกันเร็วๆนี้
อ่า
บอกไว้ก่อนก็อาจจะต้องรอเวลานิดนึงครับผมแต่ว่า
ไม่พี่ถามใน part ของภูวินก่อนหลายคนเดาว่าสรุปว่าเราจะออกมาเป็น character ไหนเพราะด้วยความที่ character มันนิ่ง
อ่
อืม
อาจจะเป็นเด็กเรียบร้อยหรือเปล่า
า อุ้ย
ไม่ใช่เพราะแต่ละคนในเรื่องมันไม่น่าจะเป็นคน
เรียบร้อยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเรียบร้อยหรือเปล่าถือปืนด้วย
อ่าถือปืนด้วย
แต่ว่าผมเชื่อว่าเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยเนี่ยไม่ได้สำคัญเพราะว่าเด็กทุกคนแซ่บหมด
การันตี
การันตีครับ
ตอนถ่ายทำมานี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ถ่ายทำมานี้ใกล้จะ 50%
คิดว่าใครแซ่บสุดถ้าตอนเนี้ยยังไม่ถึง 100
แล้วครับผม อุ้ย คิดว่าใครแซ่บสุดเหรอ ผมให้เลยครับผมมิ้นท์กับโอเบ
ทำไมอ่ะ
สองคนเพราะว่าตัวละคร ตัวเขาเองแล้วก็จริตของเขาเองเวลาเล่นเป็นตัวละครพวกนี้ได้สุดๆของผมเบาๆหน่อยแล้วกันไม่อยากให้คนคาดหวัง
จริตตามนี้ก็ และเราอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
20% พอ
เออ
แต่จะแซ่บแค่ไหนก็ฝากติดตามตอนที่ออนกันด้วยครับ
<laughs> ผมอยากได้เป็นแบบตลกแบบเหมือนที่ผมเป็นอะไรเงี้ยแบบว่าคือเรียกว่าอะไรจังหวะตลกที่แบบว่าคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่ภูวินพูดถูกไงว่าเอาตัวเองไปเล่น
ใช่ครับ ถ้าเอาตัวเองไปเล่นเอาง่ายๆก็เอาตัวเองไปเล่นแล้วกัน
ถ้ามาเวนี้ตัวผมเองก็อยากเอาตัวเองไปเล่นเหมือนกัน
อ่ะแล้วตัวเองเราเป็นยังไงเพราะภูวินจะมีหลาย character
ตัวเองถ้าเป็นตัวเองจริงๆจะเป็นคน แอบห้าวๆนิดๆ
อ่ะหยุดให้ปอนพูดรีวิวก่อนเพื่อนเราต้องมานานเพื่อนเราเป็นคนยังไงรีวิวดีว่าถ้า
<laughs> ให้ปอนพูดใช่ใช่
character ที่จะต้องมาเล่นกับปอน
ผมขอเป็นคนที่ดูปกติแล้วกัน เพื่อที่จะให้มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมมติถ้าเกิดเราเลือกแล้วเราเป็นคนแบบตลกแล้วอ่ะหรือเป็นคนแบบมีความแบบ
อ่า อ่า
เพี้ยนๆที่แบบหมายถึงแบบดูไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเราอยากได้คนที่มาคอยแบบเตือนสติเรา
อ่าอ่า อ่า
อ่า
ตบให้เราเข้าที่อะไรประมาณนั้นนะครับผมใช่
อ่า คิดว่าเขาสามารถไหมหรือว่าเขายิ่งกว่า
ทำได้ทำได้มันต้องมีความ balance กันใช่
อ่าเขาเดาถูกกี่เปอร์เซ็นต์
เราถูกกันหมดครับผมจะเป็นคนเรียกสติ
อ่า อ่า
เพื่อนใช่ใช่
จริงๆเราอยากเล่นเป็นอะไรเพราะว่ามันบทมันเริ่มโตขึ้นในทุกๆปี
อุ๊ยจริงๆแล้วก็ เนี่ยแหละครับอันนี้ถ้าพูดจริงๆก็คืออยากลองเล่นเป็นตัวเองบ้างคือโดยปกติหลายๆบทบาทหลายๆ character ผมจะเป็นคนที่มักจะไม่ชอบเอาตัวเองเข้าไปใส่ใน character
อื ม
ชอบให้ตัวเองในจอกับนอกจอแยกกันแต่ว่า
อืม
เลยอยากจะลองดูลอง
ที่เป็นตัวเองอย่างนี้
ทดลองดูกับตรงนี้การเอาความเป็นตัวเองใส่เข้าไปใน character หน่อยว่ามันจะเป็นยังไง
มันจะไม่ขำเหรอเพราะเล่นด้วยกันอ่ะเราเล่นเป็นตัวเองอ่ะ
ไม่ขำไม่ขำไม่ขำผมว่าไม่ขำหรอก
อ้าว
ไม่รู้เหมือนกันครับผมพอเป็นตัวเองแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือออกเป็นนักแสดงแล้วใช่ไหมจะไม่ขำ
ได้นะแซคคือเนี่ยเราเล่นกันมา4
เออไม่ขำไม่ขำ
ปีแล้วเนี่ยใช่ professional นี่คือแบบบอกเลยว่าสมมติถ้าได้มีโอกาสมีอะไม่ต้องเวิร์กช็อปก็ได้นี่
professional โอ้โห work work หน่อยพ่อ work หน่อย work work หน่อย
เออ work หน่อยตัวนี้ work เอา character อ่ะเอา character หน่อยอ่ะ
work หน่อยพี่ work หน่อย
เออเพราะหลายคนเลยบอกว่าอยากให้คู่เราเป็นเอ็กกับคู่เจมีไนน์โฟร์ทเพราะว่าค่อนข้างที่ดูสนิทกันมากคิด
อ่า
อืม
อุ้ย
ว่ามันเป็นไปได้ไหม
ผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะ
เห็นภาพในอนาคตไหม
อยากเล่นด้วยกันเหมือนกันดูจะสนุก
การเล่นด้วยกันใช่ ดูจะสนุก
เพราะว่าแค่ไปอเมริกาด้วยกันก็
ก็สนุกมากๆแล้ว
เออถ้าสมมติอนาคตไม่มีโปรเจกต์นั้นจริงอ่ะคิดว่าใครจะฟังใครหรือไม่มีใครฟังใคร
ใช่ครับ เออ จะเป็นอย่างนี้ครับผมจะเป็นผมตะโกนให้ทุกคนฟังแล้วก็ไม่มีใครฟัง
ก็คือ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
พูดคนเดียว
ใช่
<laughs> จะเป็นผมยืนอยู่หน้าเซตแล้ว ผมยืนอยู่หน้าเซตปอนมาคนที่สองแล้วผมก็ตะโกนเจมส์โฟร์มาได้แล้ว
อะไรประมาณนี้ใช่
แล้วมันก็จะ วิ่งเล่นแล้วเราก็ผลสุดท้ายเราก็ไปวิ่งเล่นกับเขาด้วย
ก็ใช่
ดูภูวินคิดดูมันมีความหวังนะแววตาดูเป็นประกายมาก
สมมติสมมติ
สมมติไง
สมมติ
พี่ถามเรื่อง fan meet เป็นไงบ้างอีโปรเจกต์ปีหน้าอาจจะยังไม่ รอเฉลยอะเป็นไงบ้างเดินทาง
อ่า
โอ้จริงๆแล้วมีความสุขมากเลยเนาะพวกเราก็เพิ่งกลับมาจากไทเปกันเนาะ We Are Forever Fan Con ที่ไทเปก็หลังจากที่ได้ไปมาหลายที่แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆคือแฟนๆในทุกๆที่เนี่ยก็คือให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเลยครับผม
ครับผมแต่ว่าถึงแม้ว่าที่ที่เราประกาศไปแล้วจะไปกันหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่จุดจบของ We Are Forever Fan Con นะครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคน
We Are
ที่อยู่ในที่อื่นๆที่ต่างๆ รอติดตามกันด้วยว่าเราจะไปหาคุณถึงที่ไหม
แล้วไงหลายคนมองว่าย้อนกลับไป
อ่า
VR มันน่าจะได้ไปต่อเพราะว่าทุกคนยังดูแบบว่ายังสนุกไปกับมันเราคิดอย่างนั้นป่ะ
คิดถึงเหมือนกันนะ VR เนี่ยคือผมเห็นแบบหลายๆคนแฟนๆแต่ละที่เนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นซีรีส์ feel good ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุข คือพอเราเห็นว่าทุกคนดูซีรีส์เราแล้วมีความสุขเนี่ยเราก็อยากจะเหมือนกับ ต่อยอดแหละแต่ก็ต้องรอดูในอนาคตครับผมว่าจะเป็นยังไง
มีนะ
ครับผมเอาจริงๆก็ ชอบซีรีส์เรื่องนี้มากรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆครับผมแต่ว่า ถ้าพูดในความเป็นจริงเนาะด้วยความเป็นที่ที่มันเป็น5 4 3 2ด้วยความที่เป็นนิยายมาก่อน
อืม
แล้วเราดันเล่นไปจบนิยายแล้ว
ใช่
<laughs> ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังไงแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปเล่นเหมือนกันครับผม
อยากจะไปเล่น
แสดงว่าแก๊งนักแสดงก็คิดเหมือนกันว่าถ้า improvise ต่อเป็นภาคสองมันก็สามารถไปต่อได้
ผมว่าทำได้นะที่ผมไว้ว่าสองอะเรื่องราวมันต่อไป
ผมว่าทำได้ครับผม
เพราะว่าพอคนดูทุกคนบอกว่าเล่นเป็นตัวเอง
ได้
ไม่ได้เล่นหรือเปล่า
<laughs> เพราะใช่เพราะว่าในฉากพวกนั้นเรา
ใช่
improvise กันเข้าไปเยอะอยู่
improvise กันเยอะอย่างพี่อู๋ที่รับบทเป็นแทนเงี้ยผมก็จะมีการ
อ่ะ
improvise ค่อนข้างเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเรื่องมันจะถูกต่อไปแบบชีวิตหลังกำนันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ครับ
ปีหน้าได้เจอกัน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
เออ
ใช่ครับผมใช่ครับผม ดูอบอุ่นมากใช่ไหมคือเอางี้แหละคือก่อนหน้านี้ผมมาอยากเลี้ยงหมามานานแล้วแต่ว่าคือคุณแม่นะไม่ค่อยอยากเลี้ยง
แม่อนุมัติ
อ่า ไม่อนุมัติสักทีใช่คือด้วยความก่อนหน้านี้ผมเคยอยากเลี้ยงเป็นแบบเป็นหมาตัวเล็กๆแบบปอมเมอเรเนียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าคือน้องชายผมบอกว่าเนี่ย ก็เนี่ยเอาตัวใหญ่ไปเลยเนี่ยเวลากลับบ้านมาเหนื่อยๆจะได้แบบมีคนให้เล่นด้วยมีตัวมีให้เล่นด้วยอะไรอย่างงี้ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะ เอาโกลเด้นละกันแล้วหลังจากที่ซื้อมาก็ติดมากๆเลยครับผมแบบคืออยากกลับบ้านไปหาทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่ที่บอกว่าไม่อยากเลี้ยงก็คือแบบ โอ้โหสุดๆคือแทบรักมากกว่าลูกแล้วครับ
แสดงว่าลูกสองคนก็คือเป็นโทษทีก็คือสุนัขหัวเน่าลูกสองคน
ไม่ก็อย่างเช่นแบบสมมติผมเคยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำน้ำหกอะไรเงี้ยโดนแม่บ่นพอแม่เห็นแบบพาร์เกอร์มานี่แม่แบบเปลี่ยนเสียงเลยอะไรเงี้ยมีเหมือนกัน
เขาไม่ดุน้องหมามาดุลูกแทน
ดุผมแทนนะผมใช่
เออ เป็นไงเราได้เจอของเขายัง
ยังไม่ได้เจอครับคือ
ยังไม่ได้เจอแต่ว่าชวนอยู่ชวนอยู่
ใช่ใช่คือตั้งแต่
อยากให้ได้เจอไหม
ตอนนี้ตารางงานทั้งสองคนยุ่งมากเพราะว่าผมก็ถ่ายเทสอยู่ปอนก็ถ่าย
ครับผม
Leap Day กันอยู่ตอนนี้
ลิฟเดย์ใช่ครับใช่
ช่วงหลังๆก็ยังหาเวลาลงมาล็อกกันด้วยกันยากอยู่ครับผมแต่ว่าไปแน่นอน
ไปแน่นอนเดี๋ยวให้ได้เจอแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย
ผม ไปหาแน่นอน
อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้เพราะว่าผมอยากเอาพาร์เกอร์มาเจอเพราะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันใช่
ชอบครับ ชอบครับชอบครับแต่ว่าผมจะเป็นคนแบบนิ่งๆนิ่งๆหน่อยดังนั้นแบบหมาเล่นกับผมได้แต่ถ้ามันซนมากๆปุ๊บผมจะเป็นแนวดุนิดนึงก็เลยไม่รู้ว่า
ผมว่าไม่มีทางเจอหมาผมเนี่ยดุไม่ลง
จริงเหรอ
เพราะว่าแบบคือผมเคยแบบมี moment แบบ นี่พอเห็นหน้ามันรู้สึกว่าโกรธไม่ลงเลยอะอะไรแบบเนี้ยครับหรือเป็นคนเดียวไม่รู้เหมือนกัน
เออ
แล้วอย่างภูวินหมา
แพ้แหละแพ้น้องแหละ
แพ้แหละแพ้สุด
อย่างภูวินหมากับแมวเราคิดว่าเราเข้าตรงไหนกับมันได้ดีสุด
อุ้ยจริงๆเราชอบทั้งคู่ครับคือแต่ก่อนก็เคยอยากเลี้ยงหมาเหมือนกันเคยอยากเลี้ยงโกลเด้นเนี่ยแหละ ใช่ครับผมแต่ว่า ด้วยความเป็นเราและด้วยไลฟ์สไตล์เราเหมาะกับแมวมากกว่า ก็เลยเอาน้องแมวกลับบ้านมา
หรือว่าจะยืมไปอยู่กับโกลเด้นเขา1 วัน24 ชั่วโมงกับโกลเด้นเขา
ๆซนมาก
ผมกลัวเจ้าของเขาจะไม่ให้อะสิ
แล้วทำไมอ่ะ
โอ้ย
เจ้าของแพ้ทางซะขนาดเนี้ย
อยู่นะ อยู่น่ากังวลแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะผมไม่เท่าไหร่นะแต่แม่ผมอ่ะสุดๆเลย
<laughs>
อ๋อต้องไปคุยกับเจ้าของตัวจริง
ต้องไปคุยกับเจ้าของตัวจริงคุณแม่ครับ
นะ
คือแบบผมอยากจะพาออกไปข้างนอกเนี่ยบอกว่าอย่าพึ่งเลยรอให้น้องฉีดวัคซีนครบก่อนค่อยออกไปเดี๋ยวจะไปติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่
สรุปเราไปแค่คนเลี้ยงแม่คือเจ้าของ
แม่กลายเป็นเจ้าของ
อ่ะแต่สุดท้ายแล้วฝากโปรเจกต์ปีหน้าของเราที่จะได้เห็นหรือไม่ได้เห็นสิ้นเดือนนี้ติดตาม
ครับ
ครับผม <laughs> ก็ยังไงก็อ่ะ ฝากผลงานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นของผมหรือของภูวินไงก็ฝากด้วยนะครับ
อย่ามีพิรุธนะ
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Leap Day
ครับผม Leap Day ใช่ Leap Day แล้วก็ Taste ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ซีรีส์อื่นๆที่จะมีในปีหน้านะครับฝากกันด้วยนะครับ